สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวออกมาอยู่สวนหลังบ้านเนาะจ้ะ อันนี้เป็นครัวอยู่ในสวนหลังบ้านเนาะ สาวสิพาพี่ๆน้องๆ พาทุกคนมาทดสอบเห็ดพิษจ้ะ เห็ดที่สาวเก็บมาหลายๆคนบอกว่ามันเป็นเห็ดพิษเนาะ สาวก็เลยสิมาทดสอบเบิ่ง เพราะว่าเห็ดที่เก็บมามันก็หอมนะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นคู่แฝดของเห็ดพิษ เห็ดขอนสนพิษเนาะ ก็เลยสิมาลองทดสอบเบิ่งจ้า เดี๋ยวสาวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวมาทดสอบเห็ดนำกันเลยเนาะ และนี่ก็เป็นหม้อที่สาวตั้งไว้เนาะจ้า สาวไปเอาหม้อที่เป็นแก้วเนาะ มาใส่น้ำเปล่าแล้วก็ต้มให้เดือดเนาะจ้า สาวแยกเป็นสองหม้อ เพราะว่าสิได้เห็นชัดๆ สาวก็ไปเบิ่งว่าไอ้วิธีตรวจสอบเห็ดพิษหรือเห็ดกินได้ เขาเฮ็ดกันจั่งใดเนาะ ก็สิมาทดสอบเห็ดนำกันเลยจ้า อันนี้เป็นเห็ดที่กินได้เนาะจ้า ที่สาวมีอยู่เนาะ เนี่ย ที่สาวซื้อมาจากห้าง แล้วก็เห็ดอันนี้เนาะจ้า ก็หั่นแล้ว สาวหั่นเป็นชิ้นๆ ให้มันน้อยลงเนาะ แล้วก็นี่เป็นเห็ดพิษ เห็ดพิษที่สาวไปเก็บมาเนาะ สาวก็สิมาตัดเห็ดพิษใส่ต้มลงไปเนาะ แล้วก็แยกเป็นสองหม้อระหว่างเห็ดพิษกับบ่พิษเนาะจ้ะ เขาบอกว่าถ้าใส่ข้าวสารลงไปในเห็ดพิษ ข้าวสารเปลี่ยนสีก็แปลว่ากินบ่ได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดกินได้เนาะจ้ะ สาวสิใส่ลงไปในตัวนี้เลยเนาะ เห็ดกินได้ ก็สิลองใส่ลงไปต้ม นี่เนาะจ้ะ ลองแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็สิใส่ข้าวสารเนาะจ้ะ เขาบอกให้ใส่ข้าวสารลงไป อันนี้เป็นข้าวสารข้าวเหนียวเนาะ สาวก็ได้ที่เขาใส่ลงไปต้มในเห็ด อันนี้คือเป็นเห็ดกินได้เนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดพิษเนาะจ้ะ สาวก็สิเอาเห็ดพิษใส่ลงไปในหม้ออันนี้ สิต้องเก็บทำความสะอาด <laughs> ก็สิใส่ลงไปให้หมดเนาะ และนี่ก็เป็นหม้อเห็ดพิษเนาะจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นหม้อเห็ดที่กินได้ เขาบอกให้เอาข้าวสารใส่ลงไปต้มเนาะ ข้าวสารกำหนึ่งก็สิประมาณนี้ สาวใส่ข้าวสารข้าวเหนียวเนาะจ้ะ เพราะมีคนบอกมาว่าใส่ข้าวสารข้าวเหนียว และนี่ก็เป็นหม้อเห็ดกินได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเห็ดที่กินได้ เห็ดมันก็เป็นสีขาวเนาะ เห็ดที่ซื้อมาเนาะ อันนี้ก็คือใส่ข้าวลงไปต้มกับเห็ดเนาะจ้ะ ส่วนหม้อนี่เป็นเห็ดพิษ เห็ดพิษ สาวก็ใส่ข้าวสารลงไปต้มกับเห็ดเนาะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดก่อนเนาะ ที่ใส่หม้อแก้วนี่สิได้เห็นสีชัดๆ แล้วก็สาวสิได้เอาไปล้างทำความสะอาดง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่าสิเอาไปใส่เครื่องล้างเลย มันสิได้บ่มีพิษตกค้างเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิปล่อยต้มต่อจักคราวแล้วมาเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งจ้า หม้อนี้เป็นหม้อเห็ดกินได้เนาะจ้ะ ข้าวสารก็ยังเป็นสีขาวปกติอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิลองใส่เห็ดที่เป็นสีอื่นลงไปนำจ้ะ น้ำมันสิเปลี่ยนสีบ่เนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวสิลองใส่เห็ดสีนี่ลงไปนำจ้ะ เพราะว่าเห็ดที่ใส่ในนี่เป็นสีขาวหมดเลยเนาะ ลองใส่เห็ดที่เป็นสีนี่ มาเบิ่งว่าข้าวสารสิเปลี่ยนสีบ่เนาะจ้ะ ก็สิลองหั่นใส่ลงไปเนาะ ดูว่าเห็ดสิเปลี่ยนสีบ่เนาะจ้ะ เอาไปต้มต่อนำกันเนาะจ้ะ อันนี้มันสิเป็นสีน้ำตาลเนาะ ที่ตรงข้างในมันนี่ เนี่ย สิเป็นสีน้ำตาล สีดำเข้ม น้ำตาลเข้มๆ เนาะจ้ะ มาต้มเบิ่งว่ามันสิเปลี่ยนสีไหม แล้วสิเฮ็ดให้ข้าวสารที่อยู่ในนี่สีเปลี่ยนบ่เนาะจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวสารก็สุกแล้วบานเลย เห็นไหม สีก็บ่ทันเปลี่ยนเนาะจ้ะ เดี๋ยวหันกลับไปเบิ่งหม้อนี้ หม้อนี้ก็คือหม้อเห็ดพิษเนาะจ้ะ ก็ต้มไปจนน้ำอันนั้นแล้ว ต้มไปจนน้ำแห้งแล้วเนาะจ้ะ ข้าวสารที่เห็นก็คือข้าวสารเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนาะ เดี๋ยวสิให้เห็นชัดๆ เห็ดก็เป็นตากินเนาะ หอมนำเด้เห็ดตัวนี้ นึกว่ากินได้ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาน้ำออกกันหมด ข้าวสารก็สิเป็นสีเหลืองๆ เนาะจ้ะ คือเห็ดเลย นี่ เขาบอกว่าถ้าข้าวสารเคลือบสีแปลว่าเป็นเห็ดพิษเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อนี่ หม้อนี้เป็นเห็ดกินได้เนาะจ้ะ ก็ใส่เห็ดที่มีสีเพิ่มลงไปเนาะ สังเกตว่าน้ำมันก็สิเปลี่ยนสีเนาะจ้ะ เห็นไหม น้ำในหม้อนี่มันก็สิเปลี่ยนสี ก็ต้มเดือดผุดๆ ผุบๆ พลุบๆ <laughs> เดือดปุ๊บๆ เลยเนาะ ต้มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวสิปิดไฟก่อน หม้อนี่ก็เป็นหม้อเห็ดกินได้เนาะจ้า เห็ดกินได้ก็มีเทิงเห็ดสามอย่างอยู่ในนี่เนาะ สีน้ำสิเปลี่ยนไปตอนที่สาวเอาเห็ดที่เป็นสีดำๆ นี่มาใส่เนาะจ้า ข้าวสารที่อยู่ข้างในนี่ก็สุกแล้ว สียังขาวใสอยู่จ้ะ เป็นสีขาวเนาะ ข้าวยังใสอยู่เห็นไหม ข้าวยังเป็นสีขาวใส ส่วนหม้อนี้ หม้อนี้เป็นเห็ดเมา เห็ดพิษเนาะจ้ะ เป็นเห็ดขอนสน คู่แฝดขอนสนเนาะ เป็นเห็ดพิษ น้ำที่ต้มมันก็สิเป็นสีเหลืองๆ คือเห็ดเลยจ้ะ ส่วนข้าวที่มานำเห็ด สีเห็ดเป็นสีเหลืองๆ เนาะจ้ะ น้ำเป็นสีเหลืองๆ เคลือบเข้าไปในข้าวเลยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะ ที่เขาเอามา สาวต้มดนมันก็เลย ข้าวเหนียวสุกปานแล้ว มัวแต่ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ มันก็เดือดพุดๆ เลย สีคือเห็ดที่กินได้เลยจ้ะ แต่ว่าเป็นคู่แฝดเนาะ เป็นเห็ดพิษ อันนี้ก็คือเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ สรุปแล้วอันนี้ก็คือเห็ดพิษเนาะจ้ะ ก็เป็นแบบที่หลายๆ คนบอกมาเนาะ สาวบ่ได้กินเนาะจ้ะ สาวเอามาทดสอบให้เบิ่งแล้ว เป็นแบบนี้เนาะ บ่ได้เป็นสีม่วง แต่ว่าเป็นสีเหลืองคือเห็ดเนาะจ้ะ ส่วนเห็ดกินได้ ข้าวบ่เปลี่ยนสีจ้ะ ข้าวยังเป็นสีขาวปกติ สำหรับคลิปนี้สาวก็ได้มาทดสอบเห็ดให้พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เห็ดที่สาวเก็บมาสาวก็สิเอาไปถิ่มเข้าป่าคืนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดพิษ เดี๋ยวสิเป็นอันตรายเนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวต่อเนาะจ้ะ ก็สิปล่อยไว้นี่ก่อน ตอนนี้สาวอยู่ในครัวหลังบ้านเนาะ ในสวน มันก็สิรกๆ แหน่จักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็พามาทดสอบเห็ดเนาะจ้า เห็ดก็ได้ทดสอบไปแล้ว ก็ได้เห็นแล้วว่ามันแตกต่างกันจั่งใดเนาะ ระหว่างเห็ดพิษกับเห็ดกินได้ สำหรับคลิปนี้สาวก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เห็ดพิษ เห็ดกินได้